โอเค จุงกะ สวัสดีแม่เอาบองโอนแซมซายกรุบกรุบគ្នាนะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ภารกิจวันนี้ก็คือการมาใส่ปุ๋ยพี่น้องนี่ครับเนาะ ปุ๋ยของเราพี่น้อง เตรียมพร้อม แล้วก็ทีมของเราก็มาพร้อมแล้วพี่น้อง แต่เพิ่นไปอยู่หยังพุ้นก็ได้ ฮะ ทำไมไม่มานี่พี่น้อง นู่น เพิ่นเข้าไปรออยู่พุ้นพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาชมวิธีการ แล้วก็การใส่ปุ๋ยของผมพี่น้องนี่ครับเนาะ ข้าวก็ อันนี้ก็จะใส่รอบสองนะครับพี่น้อง นี่ครับเนาะ รอบแรกเราก็ใส่ไปแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้เขาจะมีน้ำนะครับเนาะ นี่ครับ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ต้องการปุ๋ยรอบสองก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ถ้าเราใส่รอบนี้ก็จบเลยพี่น้อง จากนั้นก็จะรอเกี่ยวอย่างเดียวพี่น้อง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับเนาะ กับทีมพ่นปุ๋ยของเราพี่น้อง ดูซิว่าเป็นใครกันบ้าง พี่น้องนี่ครับ ทีมครับ ตาอายแล้วก็พี่อุนะครับเนาะ แล้วก็มานี่ครับ ทีมที่ครั้งก่อนพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองของเรานะครับ ครั้งสุดท้ายพี่น้อง ครั้งนี้เสร็จก็จะเป็นการจบนะครับ ตรงนี้ โอ้ ในใส่สองเครื่องเลยพี่น้อง นี่ครับผม เข้ามานี่ เข้ามาแถวนี้ เข้ามานี่ แถวนี้พี่น้อง แล้วก็จะตักใส่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เราใช้เครื่องเลยวันนี้ มาชมบรรยากาศการใส่ปุ๋ยพี่น้อง นี่ ได้เนื่อมตะดอลมวยพัทยาที่แต่นี่
ตรูที่พัทยามรั่วเลย
มือเม่นเปล่าเนาะ
ฮะ จึกงือก เดี๋ยวไม่อ่ะ งวบล้าน
ไอ้จรูไปไหน ไอ้สีจรู
ตานุทำมา 6 โมงเนี่ย มาเลย ตาไอ้มาไปข้างหน้า นี่ เคยตานุมาซุบตึกให้เลย จ้ะ ตา
ตาสี ตาสี น้องครับ ก็จะมีสุดชาติอาศัยกุ๊ก น้องมา ครับ เอาจัดเลย ให้นายมุนกันเลย เอาแต่มอน เอาแต่รุย นี่พี่น้องมาดูทีมเขาหว่านข้าวในเครื่องพี่น้อง นี่สุดยอดนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ให้แกมาใส่ปุ๋ยรอบสองให้กับผมพี่น้องนะครับเนาะ ก็อีกทีมอีกคนหนึ่งก็อยู่นู่นพี่น้อง นี่พี่น้อง เด้ย นี่ครับ มีการเซลผมมาด้วย เดยโย เดยโย จะหาย นี่พี่น้องครับเนาะ สุดยอดมากพี่น้อง ป๊าด เดินไวคักพี่น้อง <laughs> สุดยอดทีมใส่ปุ๋ยของพี่อายพี่น้อง สุดยอด สุดยอดนะครับเนาะ พี่น้องดูเบิ้ง ป๊าด พี่น้อง นี่ครับคือคนพ่นปุ๋ยของแท้พี่น้อง แกเดินไวมากพี่น้อง แข็งแรงมากพี่น้อง ป๊าด ข้าวผมนะครับ ขนาดตัดแล้วนะพี่น้อง นี่ยังยาวขึ้นมาเคียงเอวเลยพี่น้อง โอ้ แต่เลยแต่มาดาโอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง มา เดี๋ยวมาใส่ เราก็จะมากับสไปเดอร์แมน อ๋อ ไอรอนแมน จุงกะก่อน อ่ะ จุงกะ จุงกะ สวัสดีครับผม อยู่กับภูผานะครับ วันนี้ใส่ชุด
อะไรนะ
ไอรอนแมน
อ๋อ ไอรอนแมนนะ เมื่อกี้ตาก็นึกว่าสไปเดอร์แมนพี่น้อง ไอรอนแมน ภูผา ไอรอนแมน เอาแล้วแปลงร่างยังไง ไอรอนแมนแปลงร่างจังได แปลงร่างสิ
แปลงร่าง
ไหนไอรอนแมนเขาทำยังไง ไอรอนแมน มา อู้ น้องพิมก็ตื่นมาแล้วครับ นู่นไง อ่ะ พิม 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 พิม
ไอรอนแมนมันแปลง
อ่ะ พิม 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 ไอรอนแมนแปลงร่างไม่ได้ อ๋อ ไอรอนแมนแปลงร่างไม่ได้ครับทุกคนเนาะ ไอรอนแมนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเราก็แวะมาหาภูผาแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ให้ยายเอือดมาดูน้องพิมนะครับ เดี๋ยวตาก็จะไปใส่ปุ๋ยต่อ
จะไปกับตาไหม
ไปลุยกันเลย
ไปไหม
ไปใส่ปุ๋ยกันไหม
ไปไหม
ไปครับ
เสร็จแล้ว
ไป โอเคพี่น้อง อันนี้เราก็จะไปใส่ปุ๋ยกันแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมารับยายเอือดนะครับ วันนี้เอายายเอือดมาให้ดูน้องพิม น้องพิม อ่ะ น้องพิม น้องพิม อ่ะ จุกะ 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 อ่ะ จุกะ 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 อ่ะ จุกะ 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 อ่ะ ยิ้มแล้ว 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 ยิ้มแล้ว
ไป ไป
โอเคพี่น้อง ไป ภูผาก็จะ
ที่รถลำจูนมาวิ่ง
ภูผาก็จะไปด้วยพี่น้อง อยากไป อ๋อ ไป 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 ไปพี่น้อง พาภูผาไป ไอรอนแมนได้อะไรนะ โอ้ อะไร อ๋อ สไปเดอร์แมน ไปพี่น้อง ไป เดี๋ยวดูเขารอใส่ปุ๋ยอยู่ ไปพี่น้อง วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของภูผาหรือว่าเสี่ยเอ็ม JO2 Official พี่น้อง วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนพี่น้อง แล้วก็มาใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ภารกิจ โอ้ น้องพิมมองตาม นี่ครับ บ้านเสี่ยเอ็มพี่น้องนะครับ JO2 Official นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็แวะมารับภูผาไปใส่ปุ๋ยด้วยกัน มาภูผาเร็วขึ้นรถ นี่ครับเนาะ ก็บรรยากาศนะครับเนาะ สวยงามมากครับ บ้านเสี่ยเอ็มพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ แล้วก็บรรยากาศนาก็อยู่ออกมาข้างนอกก็จะเป็นทุ่งนาครับข้างๆ นี่ครับ ทุ่งนาแล้วก็ปลูกต้นไม้ ขึ้นรถเร็ว ไปพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะกลับไปใส่ปุ๋ยกัน เพราะว่าเรายังใส่ปุ๋ยไม่หมดพี่น้อง นี่ครับ ปุ๋ยเรายังเหลืออยู่ในรถเลย เรามาส่งยายเอือดกันก่อน แล้วก็จะรับภูผาไปด้วย ไป โอเค ไปพี่น้อง ไป ขึ้นรถ โอเคพี่น้องนะครับเนาะ วันนี้ก็ภูผาก็จะไปเที่ยวกับตาบึนนะครับ ที่ทุ่งนาพี่น้อง จะพาภูผาไปใส่ปุ๋ย ไหน ดูหน้าหน่อยสิ กินอะไร ไหน เปรี้ยวไหม <laughs> แต่ไม่ได้ อ๋อ ภูผายังไม่ได้กินเลยพี่น้อง ยังไม่ได้กินโชว์เลย เอาลูกอมรสเปรี้ยวพี่น้อง เราไปชมหน้าภูผาชัดๆ หน่อย ไหน โอ้โห เปรี้ยวของแท้ เปรี้ยวจี๊ดเลยนะ แบบนี้มันต้องลองแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ว่าเปรี้ยวขนาดไหน โอเคพี่น้อง ขับรถด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะพาภูผาไปทุ่งนา เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทุ่งนากันต่อนะพี่น้อง ไปกันเลย นี่ครับ โอเคพี่น้อง หลังจากที่เราไปรับภูผามานะครับ ก็แวะมาดูตานะครับ ภารกิจวันที่ 2 พี่น้อง กับการสูบน้ำครับ ตาสีพี่น้อง โอเค เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมไปใส่ปุ๋ยก่อนเด้อตา วันนี้เอา 5 ชั่วโมง ตาสูบจะกี่โมงนี่ เริ่มกี่โมง
6 โมงครึ่ง
5 ชั่วโมงเนาะ
5 ชั่วโมง
ครับผม 5 ชั่วโมง เดี๋ยวผมมา ผมไปใส่ปุ๋ยแป๊บนึง มีปุ๋ยอยู่ในรถให้เขา
5 ชั่วโมงเนาะ
ครับผม 5 ชั่วโมง โอเคนะครับ วันนี้อีก 5 ชั่วโมงเนาะตาเนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวผมไปใส่ปุ๋ยก่อน เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับพี่น้อง ครับผม ตา เดี๋ยวให้ตาแกสูบรอ กินข้าวยังนี่
ยัง
จะโดยแล้ว
ยัง
ดอง บึนนอจางไงเนี่ย
เจ้าผู้
บึนนอ
เทล เทล
เทล เทล ภาษาไทยแปลว่าอะไร เทล
ไข่
ไข่เหรอ <laughs> เหมือนกันพี่น้อง อ๋อ เทล เทล ไปจะลง ไปแล้ว ไปแล้ว ไป โอเค ผมไปก่อน ไป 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 ครับผม 5 ชั่วโมง อ๋อ นี่ครับ ภูผา อย่าลง ไม่ลง ไป ไปต่อ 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 อ๋อ ภูผาจะกินนี่ต่อ โอเค ไปพี่น้อง เราก็จะไปใส่ปุ๋ยที่หน้าทุ่งนะครับเนาะ กับหน่วยสไปเดอร์แมน ไอรอนแมน พี่น้อง <laughs> ป๊าด ไม่อยากเชื่อ ครับผม
5 โมงกว่า
5 โมง 5 โมงครึ่ง
ใช่ 5 โมงครึ่ง เออ 5 โมงครึ่ง
เออ ก็ตาถูก 6 โมงครึ่งเนาะ
เออ 5 โมงครึ่งจบ
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวค่อยนับ เดี๋ยวผมค่อยเช็คใหม่ เดี๋ยวเช็คใหม่ โอเค โอเคพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในทุ่งนาอีกรอบนะครับ หลังจากที่ส่งยายเอือดไปดูน้องพีมนะครับเนาะ เราก็ได้สไปเดอร์แมนมาพี่น้อง นี่
ไอรอนแมน
<laughs> โอ้ ไอรอนแมนมายังไงเนี่ย ไอรอนแมนพี่น้อง มาอยู่ในทุ่งนากับลูกชาวนานี่พี่น้อง ป๊าด ไอรอนแมนมาอยู่กับทุ่งนา ไอรอนแมนมาอยู่กับลูกชาวนาเซาะกราวพี่น้อง ป๊าด มาจังใดนี่ ไอรอนแมนนี่ครับเนาะ น่าจะหายตัวแวบมาอยู่นี่พี่น้อง เมื่อกี้นะครับ เราก็มาแต่เช้ามาจากหนองน้ำขุ่นนะครับ ไอรอนแมนยังไม่มาครับ ตอนนี้ไอรอนแมนก็มากับเรานะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ กับภารกิจวันนี้ก็คือการมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรอบที่ 2 ก็คือรอบสุดท้ายครับ เพราะว่าเดือนนี้เดือนกันยาแล้วพี่น้อง กันยา กันยานะครับ เราใส่ปุ๋ยรอบนี้ก็คือเร่งให้เขาออกรวงตั้งท้อง แล้วก็จะออกรวงในตุลานะครับ ก็จะเริ่มตั้งท้องนะครับ กันยา ตุลา พฤศจิกาเราก็จะเกี่ยวแล้วครับ เวลาเราก็เหลืออีกประมาณ 2 เดือนนะครับเนาะ 2 เดือนนะครับ วันที่อย่างเร็วก็ 7 8 9 ประมาณนี้ก็จะได้เกี่ยวนะครับ ถ้าข้าวสวยประมาณนี้พี่น้องนะครับเนาะ ทีมใส่ปุ๋ยเราก็อยู่นู่นพี่น้องนะครับเนาะ สุดนู่นเลยพี่น้องนะครับเนาะ ทางก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เข้าได้แค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าทำยังไม่เรียบร้อยพี่น้อง ก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ เราก็จะเลยต้องรออยู่นี่ เดี๋ยวปีหน้าหรือว่าปีนี้นะครับ เราจะทำทางให้ดี แล้วเราจะถอยได้ไปถึงนู่นพี่น้อง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรอนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเราใส่ปุ๋ยกี่กระสอบนะครับ เต็มพี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมยังใส่ไม่เสร็จนะครับ เราก็รอ รอ รอ
ทำไมปุ๋ยตะบึนอยู่ไกลล่ะ
ปุ๋ยตะบึนอยู่ไกลเลยเนาะ นี่ตะบึนยังอยู่ในรถเลย โอเคพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้กับภารกิจของเราใส่ปุ๋ยกี่กระสอบนะครับเนาะ ในพื้นที่นาจำนวนกี่ไร่พี่น้อง โอเคครับทุกคน เดี๋ยว โอเคพี่น้อง ไม่ไหวนะครับ สไปเดอร์แมนจะขี่คอลูกชาวนา
ไอรอนแมน
<laughs> ไอรอนแมน จำไม่ได้เลย ไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมน เอาขี่ขึ้นมา เอาขาขึ้นมา ขึ้นคอ เอาขาขึ้นดิ เอาขาก้าว เออ นั่นแหละ อึ๊บ ปึ๊บ ไปกันเลยพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับไอรอนแมนนะครับ ภูผาพี่น้อง ก็จะพากันไปดูนะครับ ทีมใส่ปุ๋ย จะปิดตา มองไม่เห็น ปิดทางพี่น้องนะครับ นี่ครับ กับบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนาเซาะกราวพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเรานะครับ ก็ช่วงเช้าๆ นะครับ นี่ก็บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้น ประมาณ 6 โมงเช้าเนาะ 6 โมงเช้าครับผม โอเค นี่ไป เราจะพาภูผาไปดูทีมใส่ปุ๋ยสักหน่อยนะครับเนาะ
รองเท้าจะหลุด
เอา มันหลุดได้ไง นี่ไง เอา โอเคพี่น้อง ป๊าด มาได้ไง โอเคพี่น้องนะครับ ภารกิจวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็นี่ครับ เครื่องสองเครื่องนะครับเนาะ กับปุ๋ยอีก 12 กระสอบก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่เสร็จร้อยนะครับเนาะ ทีมงานใส่ปุ๋ยเสร็จก็ตัดหญ้าต่อนะครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะขอจบส่ำนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วก็จะไปจ่ายค่ายิงปุ๋ยเขานะครับ ที่เขามารับจ้างเรา เขาจะเหมาเป็นกระสอบนะครับ 120 บาทนะครับ ต่อกระสอบปุ๋ยนะครับเนาะ วันนี้เราก็ใส่ไป 12 กระสอบปุ๋ยพี่น้อง โอเคครับทุกคน ก็จะขอลากันด้วยภาพบรรยากาศการมาใส่ปุ๋ยนะครับ รอบ 2 ของลูกชาวนาเซาะกราว แล้วก็จะขอลากันด้วยภาพบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับเนาะ โอเคครับทุกคน ก็จบคลิปส่ำนี้ ฝากติดตามลูกชาวนาเซาะกราวด้วยนะครับ จุกะสวัสดีครับผม น้องไปละ ไปจ่ายตังค์เขาก่อนพี่น้อง